ในยุคที่การป้องกันตัวกลายเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสำคัญมากขึ้นปืนพกขนาดเล็กเริ่มได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายโดยเฉพาะในกลุ่มบุคคลทั่วไปเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐปืนพกขนาด ยี่สิบสอง ลอแม้จะดูเล็กและเรียบง่ายแต่กลับมีประสิทธิภาพการใช้งานที่น่าทึ่งโดยเฉพาะเมื่อถูกออกแบบมาในรูปแบบใหม่อย่าง KHT ยี่สิบสอง LR ซึ่งได้สร้างเสียงฮือฮาในวงการอาวุธพกพาอย่างมากในปีที่ผ่านมา ด้วยความเรียบง่ายความทนทานและราคาที่เข้าถึงได้ทำให้ KHT กลายเป็นปืนพกขนาดเล็กที่ผู้ใช้ทั่วประเทศเริ่มหันมาให้ความสนใจไม่ใช่เพียงเพราะมันใช้งานง่ายแต่ยังเพราะมันสามารถมอบความมั่นใจในการป้องกันตัวได้ในทุกสถานการณ์ ประวัติและการพัฒนา ปืนพก KHT ขนาด ยี่สิบสอง LR เป็นผลงานของบริษัทผู้ผลิตอาวุธภายในประเทศที่มุ่งเน้นการพัฒนาอาวุธป้องกันตัวขนาดเล็กโดยเฉพาะจุดเด่นของการออกแบบคือการผสานความเรียบง่ายเข้ากับฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในชีวิตประจำวัน โครงการพัฒนาเริ่มต้นขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง โดยทีมวิศวกรจากโครงการความร่วมมือระหว่างทหารและภาคเอกชน ซึ่งมุ่งหมายให้ได้ปืนพกที่เหมาะกับการพกซ่อนได้ง่ายน้ำหนักเบาแต่ยังมีความแม่นยำเพียงพอในการป้องกันตัวและการใช้งานในภารกิจจริงผลลัพธ์ที่ได้คือ KHT รุ่น ยี่สิบสอง LR ซึ่งวางตลาดในปี สองพันยี่สิบสี่ และได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากเจ้าหน้าที่สายข่าว สายสืบรวมถึงประชาชนทั่วไปที่ได้รับอนุญาตให้ครอบครองอาวุธ การออกแบบและลักษณะทางเทคนิค KHT ยี่สิบสอง LR ถูกออกแบบมาให้มีรูปทรงกระทัดรัดน้ำหนักเบาและใช้งานง่ายตัวโครงสร้างหลักผลิตจากวัสดุโพลิเมอร์ผสมโลหะน้ำหนักเบาเพื่อให้สามารถพกพาได้โดยไม่รู้สึกเกะกะพร้อมลายกันลื่นบริเวณด้ามจับเพื่อความมั่นคงในการยิง ความยาวลำกล้อง สองจุดเจ็ด นิ้ว ความยาวรวม ห้าจุดห้า นิ้ว น้ำหนักเปล่า สี่ร้อยสามสิบ กรัม ความจุแมกกาซีน แปด นัด ระบบลั่นไก Single Action หรือ Double Action ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย วัสดุโครงปืน อลูมิเนียมผสมโพลิเมอร์ ระบบความปลอดภัย Manual Safety or Firing Pin Block การออกแบบภายนอกค่อนข้างเรียบง่ายไม่มีส่วนเกินทำให้พกซ่อนได้ง่ายในเสื้อผ้าทั่วไปไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อกางเกงหรือกระเป๋าถือโดยที่ไม่ก่อให้เกิดความไม่สะดวกในชีวิตประจำวัน ประสิทธิภาพของกระสุน ยี่สิบสอง LR หลายคนอาจมองว่ากระสุนขนาด ยี่สิบสอง LR มีพลังงานต่ำเกินไปสำหรับการป้องกันตัวแต่ในความเป็นจริงแล้วหากใช้อย่างถูกต้องมันสามารถหยุดภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเมื่อยิงในระยะใกล้ กระสุน ยี่สิบสอง LR มีข้อดีหลายประการ แรงถีบต่ำมากทำให้ควบคุมได้ง่ายแม้เป็นมือใหม่ เสียงเบากว่าขนาดอื่นๆเหมาะกับการใช้งานแบบเงียบ ราคาถูกและหาซื้อง่ายทำให้สามารถฝึกยิงได้บ่อย ความเร็วปากลำกล้องเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ศูนย์ หนึ่ง สองร้อย ฟุตต่อวินาที เมื่อจับคู่กับโครงสร้างของ KHT ยี่สิบสอง LR แล้วกลับกลายเป็นปืนพกที่สามารถยิงต่อเนื่องได้รวดเร็วแม่นยำ และทำให้ผู้ใช้มั่นใจมากขึ้นในการใช้งานจริง ความสะดวกในการพกพา จุดขายหลักของ KHT ยี่สิบสอง LR คือความพกพาสะดวกจนแทบลืมไปว่ากำลังพกปืนอยู่ด้วยน้ำหนักที่เบากว่า ห้าร้อย กรัม และขนาดที่กระทัดรัดทำให้สามารถซ่อนได้ในสถานที่หลากหลายโดยไม่เป็นที่สังเกต ไม่ว่าจะเป็นการพกไว้ในเอวกระเป๋าหรือแม้แต่ในกล่องเครื่องมือของรถยนต์ปืนรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ความคล่องตัวได้อย่างดีเยี่ยมทั้งยังสามารถใช้งานร่วมกับซองหนังหรือซองพิเศษได้หลากหลายรูปแบบ ความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ แม้จะเป็นปืนพกขนาดเล็กแต่ KHT ยี่สิบสอง LR ไม่ลดระดับความปลอดภัยลงตัวปืนมาพร้อมระบบ Safety สอง ชั้นทั้งแบบ Manual และ Internal โดยระบบ Firing Pin Block ช่วยป้องกันไม่ให้เข็มแทงชนวนทำงานโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเพิ่มความมั่นใจให้ผู้ใช้งานในการพกพาและเก็บรักษา มีการทดสอบความทนทานทั้งในสภาพอากาศร้อนจัดฝุ่นละอองและความชื้นสูงปรากฏว่าปืนสามารถทำงานได้ตามปกติโดยไม่มีการติดขัดเป็นสัญญาณที่ดีถึงความน่าเชื่อถือในการใช้งานระยะยาว การใช้งานจริงและประสบการณ์ของผู้ใช้ ผู้ใช้งานหลายรายที่ได้ลอง KHT ยี่สิบสอง LR ต่างให้ความเห็นคล้ายกันว่าปืนรุ่นนี้เหมาะกับการพกประจำตัวในชีวิตจริงอย่างยิ่งโดยเฉพาะผู้ที่ไม่ได้มีพื้นฐานด้านการยิงปืนก็สามารถควบคุมได้ง่ายมี recoil ต่ำและเข้าเป้าได้แม่นในระยะไม่เกิน สิบ เมตร เจ้าหน้าที่สายข่าวหรือเจ้าหน้าที่สายสืบที่ต้องการพกปืนลับต่างยกย่องในขนาดของปืนรุ่นนี้ว่าเหมือนพกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นหนึ่งมากกว่าปืนนอกจากนี้ยังมีการนำไปใช้ในการฝึกยิงขั้นพื้นฐานให้กับผู้เริ่มต้นก่อนจะเปลี่ยนไปใช้ขนาดใหญ่ขึ้น ราคาจำหน่ายและการเข้าถึง KHT ยี่สิบสอง LR วางจำหน่ายในราคาประมาณ เก้าพัน สิบเอ็ด ศูนย์ ศูนย์ บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริมโดยถือว่าอยู่ในระดับราคาที่เอื้อมถึงสำหรับบุคคลทั่วไปที่มีใบอนุญาตครอบครองอาวุธถูกต้องตามกฎหมาย กระสุนขนาด ยี่สิบสอง LR ก็มีจำหน่ายทั่วไปในราคาที่ไม่แพงซึ่งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีอะไหล่และศูนย์บริการจากผู้ผลิตในประเทศรองรับกรณีมีปัญหาการใช้งาน สรุป เล็กแต่ครบจบในกระบอกเดียว KHT ยี่สิบสอง LR อาจดูเป็นปืนพกที่เล็กและเรียบง่ายแต่ภายใต้ขนาดกระทัดรัดนั้นซ่อนพลังแห่งการป้องกันตัวไว้ครบครันเหมาะสำหรับผู้ใช้งานทุกระดับตั้งแต่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการไปจนถึงประชาชนทั่วไปที่ต้องการความมั่นใจในชีวิตประจำวัน ปืนพกรุ่นนี้ไม่ได้เกิดมาเพื่อการรบหรือการจู่โจมแต่เกิดมาเพื่อการป้องกันอย่างมีสติปลอดภัยและถูกกฎหมายในโลกที่ความไม่แน่นอนอาจอยู่ข้างหน้าเราในทุกวัน